วันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะทุกคน จากเหตุการณ์ที่ไทยตอนนี้กับกัมพูชากำลังทะเลาะกันอยู่ที่ทะเลาะกันว่าขอมคือไทยนะ ขอมไม่ใช่เขมรนะส่วนเขมรกัมพูชาก็บอกว่า ขอมก็คือเขมรนั่นแหละ แล้วอย่างเขมรยังบอกว่าไทยเพิ่งจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง เมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้ในสมัยเริ่มต้นที่กรุงสุโขทัย คืออยากจะบอกว่าประเทศไทยทุกวันนี้หรือย้อนกลับไปในสมัยที่ยังเป็นสยามอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแค่ชาวไทยไตอย่างเดียวนะ สยามในอดีตเนี่ยมีหลากหลายเชื้อชาติพันธุ์ สมัยก่อนที่จะก่อตั้งกรุงสุโขทัย มีมอญ ลาว เขมร ไทย ปะปนกันอยู่ในดินแดนสยามแห่งนี้ ซึ่งก็เรียกรวมว่าสยาม มาดูกันว่าสยามในอดีตเนี่ยย้อนกลับไปหลักพันปีที่แล้วเลยนะ ในสยามเนี่ยมีอาณาจักรอะไรบ้าง ซึ่งอาณาจักรเก่าแก่ที่สุดของสยามเนี่ยก็คือ ทวารวดี เริ่มต้นที่อาณาจักรที่เกิดขึ้นในภาคกลางนะ ก็จะมีอาณาจักรทวารวดี ซึ่งเป็นอาณาจักรของชาวมอญโบราณ แล้วก็อาณาจักรละโว ซึ่งเป็นอาณาจักรของชาวมอญโบราณแรกเริ่มเช่นกัน และสองอาณาจักรนี้ก็อยู่ในยุคเดียวกัน แล้วก็มีพื้นที่บางส่วนติดต่อกัน พอหลังพุทธศตวรรษที่ 16 เนี่ย ขอมก็เริ่มขยายอิทธิพลมาในบริเวณนี้ทำให้ได้รับอิทธิพลจากขอมมา แล้วตอนนี้นี่เองความสำคัญของละโวเนี่ยก็ลดลง เพราะว่าได้รับวัฒนธรรมจากขอมเข้ามา และหลังจากนั้นในพุทธศตวรรษที่ 19 หรือพศ 1893 อาณาจักรละโวก็ถูกผนวกให้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ต่อมาอาณาจักรทางภาคเหนือก็จะเริ่มต้นที่อาณาจักรโยนกเชียงแสน ซึ่งเป็นอาณาจักรแรกของชาวไทยยวน ตั้งแต่ประมาณปี 1200 มาอาณาจักรนี้ก็ถูกน้ำท่วมทั้งหมดกลายเป็นหนองน้ำใหญ่แล้วพอในปีพุทธศตวรรษที่ 13 เนี่ยพระยามังลาย ซึ่งเป็นผู้สืบเชื้อสายจากผู้ครองเมืองเงินอย่างเชียงแสนในขณะนั้น และท่านก็ได้ทรงรวบรวมอาณาจักรล้านนาขึ้นมาใหม่ให้เป็นปึกแผ่น อาณาจักรล้านนาก็เป็นอาณาจักรของชาวไทยยวน ซึ่งก่อตั้งโดยพ่อขุนมังลายในพุทธศตวรรษที่ 19 ต่อมาอาณาจักรภาคเหนืออีกหนึ่งอาณาจักรคืออาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรนี้เป็นอาณาจักรของชาวมอญโบราณ ซึ่งมีผู้ปกครองเมืองที่ชื่อว่าพระนางจามเทวี ทางละโวเนี่ยส่งมาให้ปกครองที่นี่ พระนางจามเทวีเนี่ยได้มีการส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนรุ่งเรือง แต่สุดท้ายแล้วในปีพศ 1824 หรือพุทธศตวรรษที่ 19 พญามังรายผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนา ก็ได้เข้ายึดครองเมืองหริภุญชัย จนอาณาจักรหริภุญชัยเนี่ยได้สิ้นสุดไปในปีพุทธศตวรรษที่ 19 แล้วได้มารวมกันกับอาณาจักรล้านนา และในปีพศ 2422 เนี่ยอาณาจักรล้านนาก็ถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อไปอาณาจักรทางภาคอีสานก็คือ อาณาจักรศรีโคตบูรณ์ อาณาจักรศรีโคตบูรณ์ในอดีตเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองมรุกขนคร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่อีสานในจังหวัด อุดร หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร ขอนแก่น หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุบลราชธานีของไทย และในปีพศ 2337 ผู้ครองเมืองศรีโคตบูรณ์เนี่ยก็ถึงแก่อนิจกรรมเพราะว่ากินผักหวานเบื่อในขณะที่ออกศึกท้าวสุทัตตาผู้เป็นพี่ชายของพระมเหสีของพระองค์ได้นำเครื่องราชบรรณาการเนี่ยไปเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 1 รัชกาลที่ 1 ก็ทรงโปรดเกล้าให้ท้าวสุทัตตาเนี่ยครองเมืองแทน และทรงเปลี่ยนชื่อเมืองจากมรุกขนครเป็นนครพนม และเมืองนี้ก็ขึ้นกับกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อไปอีกหนึ่งอาณาจักรทางภาคอีสานก็คือ อาณาจักรอีสานปุระ อาณาจักรอีสานปุระหรือที่เรียกว่าเจนละ ซึ่งอาณาจักรนี้อยู่ยุคเดียวกันกับ อาณาจักรทวารวดีในไทย เป็นอาณาจักรที่ครอบคลุมทางอีสานตอนล่างของไทย สถาปนาโดยพระเจ้าอีสานวรมันที่ 1 ซึ่งศูนย์กลางของอาณาจักรนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดกำปงธมประเทศกัมพูชา ซึ่งพระองค์เนี่ยได้ทำการสู้รบกันกับอาณาจักรฟูนันทางตอนใต้ แล้วให้รวมเป็นอาณาจักรเดียว แล้วก่อตั้งเป็นอีสานปุระขึ้นซึ่งอาณาจักรนี้จะครอบคลุมบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างของไทย คือจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษและสุรินทร์ ต่อไปอาณาจักรทางภาคใต้ อาณาจักรลังกาสุกะ อาณาจักรลังกาสุกะเป็นอาณาจักรโบราณมากๆ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองปัตตานี ครอบคลุมคาบสมุทรมาลายูทางตอนล่างทั้งหมด แล้วในพุทธศตวรรษที่ 14-15 อาณาจักรลังกาสุกะก็ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรศรีวิชัย ต่อมาอาณาจักรศรีวิชัย เป็นอาณาจักรที่ก่อตั้งโดยราชวงศ์ไสเลน ซึ่งมีอาณาเขตครอบคลุมมาลายู เกาะสุมาตรา เกาะชวา ช่องแคบมะละกา ช่องแคบซุนดาน และบริเวณทางตอนใต้ของไทย ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในปีพศ 1568 อาณาจักรศรีวิชัยอ่อนแอลง แล้วมีอาณาจักรมัชปาหิที่ปกครองทางเกาะชวา ได้เข้ามาตีและยึดไป ทำให้อาณาจักรอีกหนึ่งอาณาจักรทางตอนใต้ก็คืออาณาจักรดำพอลิง ถูกยึดไปด้วย แล้วหลังจากนั้นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัยพระวงศ์จากอาณาจักรเพชรบุรีได้เข้ามาทำการฟื้นฟู และตั้งเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราชในปีพศ 1830 ซึ่งอาณาจักรนครศรีธรรมราชหรือลีกอเนี่ยเป็นรัฐบริวารตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาอยุธยาและมากรุงธนบุรี ซึ่งจะเห็นได้ว่าอาณาจักรทุกอาณาจักรที่ตั้งในสยามเนี่ยจะเริ่มเสื่อมลงในพุทธศตวรรษที่ 18 และ 19 ซึ่งเขาเรียกว่ายุคมอญล้าขอมเสื่อมพม่าโรยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกังหาว ได้ยกทัพไปตีขอมสะบัดขนลำโพง ที่เมืองสุโขทัยได้สำเร็จ หลังจากนั้นพ่อขุนผาเมืองก็ได้ให้พ่อขุนบางกังหาว ได้ทำการปกครองเมืองสุโขทัย ส่วนพ่อขุนผาเมืองก็กลับไปปกครองที่เมืองราช หลังจากนั้นก็ได้มีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 20 อาณาจักรสุโขทัยก็ได้สิ้นสุดลงในสมัยรัชกาลพระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือพระบรมปาล แล้วหลังจากนั้นอาณาจักรสุโขทัยก็ถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรอยุธยาในสมัยปี 1981 และในปีพศ 2006 เนี่ยอาณาจักรสุโขทัยก็ได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ ต่อมาในปีพศ 1893 ถึงพศ 2310 ก็ได้ทำการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้น โดยมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาให้เป็นราชธานี ซึ่งอาณาจักรอยุธยาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยาวนานถึง 417 ปี แล้วอาณาจักรอยุธยาก็สิ้นสุดลงด้วยการเสียกรุงครั้งที่ 2 ในสมัยราชวงศ์ภูหลวง เมื่อ 7 เมษายน พศ 2310 ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยาวนานมาถึง 417 ปี ภายหลังที่อาณาจักรอยุธยาได้เสียกรุงครั้งที่ 2 ให้กับพม่า พระเจ้าตากสินหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี ก็ได้ทำการรวบรวมอำนาจ และได้กอบกู้อิสรภาพจากพม่า แล้วทำการสถาปนาอาณาจักรขึ้นใหม่เป็นอาณาจักรกรุงธนบุรี ซึ่งพระเจ้าตากสินก็เป็นกษัตริย์องค์เดียวของราชวงศ์ธนบุรี แล้วพระองค์ก็เสด็จสวรรคตไปในวันที่ 6 เมษายน พศ 2525 ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรกรุงธนบุรี มีระยะปกครองเพียง 15 ปีเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่อาณาจักรรัตนโกสินทร์ซึ่งกินเวลาในปีพศ 2325 ถึง พศ 2475 ซึ่งภายหลังเนี่ยอาณาจักรรัตนโกสินทร์ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นราชอาณาจักรสยามในปีพศ 2398 ทำการย้ายฝั่งจากกรุงธนบุรีมายังฝั่งกรุงเทพ โดยมีรัชกาลที่ 1 พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีขึ้นครองราชย์ในวันที่ 6 เมษายน 2325 และหลังจากนั้นในปีพศ 2475 ในสมัยรัชกาลที่ 7 ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ หรือระบอบประชาธิปไตย และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคของประเทศไทย หรือราชอาณาจักรไทย ซึ่งเดิมมีชื่อว่าสยาม ประเทศไทยเป็นชื่ออย่างทางการในปีพศ 2482 เห็นไหมทุกคน ประเทศเรามันไม่ได้มีแค่คนไทยเชื้อสายไทยวันนี้เชื้อสายไทย 100%อะแทบจะไม่มีละเพราะได้ถูกผสมเชื้อชาติไปหมดละ ซึ่งสยามไทยเราเนี่ยประกอบไปด้วยหลายชนชาติพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเป็นมอญเขมรลาวไทย หรืออะไรใดๆล้วนแล้วก็คือคนสยาม เพียงแต่ว่าในสมัยยุคล่าอาณานิคมเนี่ยน่าจะสมัยรัชกาลที่ 5 ได้มีการปรับปันเขตแดนจากฝรั่งเศสและอังกฤษจึงได้มีการแบ่งแยกประเทศขึ้น แล้วเราก็เลยถูกจำกัดเชื้อชาติด้วยภาษา ก็คือใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง ทั้งๆที่จริงแล้ว ก่อนหน้าที่จะมาใช้ภาษาไทยในอดีต ก็มีหลากหลายชาติพันธุ์ที่ใช้ภาษาท้องถิ่น เช่น ภาษามอญ ภาษาลาว ภาษาเขมร และภาษาไทย และพอในยุคที่ไทยมีอำนาจในสยาม ก็ได้มีการเปลี่ยนให้ทั่วภูมิภาคเนี่ยได้มีการใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่พูดภาษานั้นจะเป็นเชื้อสายไทยทั้งหมด แค่นั้นเอง ซึ่งพวกเราอยู่ในประเทศไทยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนไทย แต่อย่าลืมนะว่าสยามกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือขอมเช่นกัน ไม่ใช่ว่าขอมจะมีแค่ในส่วนที่อยู่ในกัมพูชา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารยธรรมของที่ปรากฏในประเทศไทยเนี่ย ปราสาทหินพิมายเอ่ย ปราสาทตาควายเอ่ย ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทเมืองตำ ปราสาทเมืองสิงห์ที่อยู่กาญจนบุรี ปราสาทหินอารยะขอมเหล่านี้ มันก็เป็นอารยธรรมร่วมของไทยเหมือนกัน ดูได้จากอะไร ดูได้จากชาวอีสานตอนล่าง สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ คือคนแถบนี้พูดภาษาเขมรได้ ซึ่งก็เป็นส่วนของเขมรตอนบน แบ่งอาณาเขตชัดเจนกับเขมรตอนล่างที่เป็นของกัมพูชา คนแถบนี้ก็มีเชื้อสายขอม เชื้อสายกุย ที่เขาพูดภาษาเขมร พวกเขาก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของอารยธรรมของโบราณด้วยเช่นกัน